FC ก็บ่ฮื้อ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย แล้วก็ FC สาวน้อยที่เคารพรักสู่ทุกคนนะครับเด้อ วิดีโอ วิดีโอ <laughs> ย่านคือ <laughs> มาหน่อยแม่ แขกหลอด มื้อแลงสภาพไปทางไหนมื้อแลงนี่ น่า
มื้อแลงสิได้อยู่ดอก น่า วันศีลบัดนี้
ถ้ายังอีก <laughs> โอ้ย ดีแต่เมื่อคืนนี่แขกหลอดว่าพาแล่นเมื่อคืนนี่ คันแล่นก็สิแล่นนำแขกหลอดเมื่อคืนนี่ วันพระแหม
วันพระ
เลี้ยวไปทางไหนก็มืดตึ๊บ มีแต่คนนั่งนำหลังแสลกๆ อยู่นะ
Yes.
โอ้ย ตื่น
มันยังอีก
ของ
เอา มีหลักฐาน
มันยังอีก
หลักฐานสุดๆ เลย
ยังหลักฐานเหรอ
มาอยู่นี่ละ
คำมาแรงมากแม่สุภาพก็จัดอีกแล้วพี่น้อง
ข้าวจี่ค่ะ
อาหารโปรดแม่สุภาพ
ข้าวจี่ปิ้งปลาเมื่อคืนไม่ได้กิน
เมื่อคืนพลาดเนาะ
เมื่อคืนนี่พลาดเขา มื้อนี้ก็ได้จี่
หนาวแฮง ครับ จัดใหม่เหมือนครับ
ข้าวจี่ ข้าวจี่จัดให้แล้ว
มื้อก่อนน่ะปลาหมึกครับ มื้อนี้มื้อหยังมี
มื้อนี้กับจี่ปลานั่นเด้
โอ้ ปลาบ่ครับ
ปลาแดดเดียว
โอ้
นั่นนั่นนั่น
ใช่ครับ โอ้
ปลาชะลอนโต
ปลาชะลอนน้อย อันนี้ไม่ใช่โต <laughs> ปลาชะลอนโตแพ้ซะแล้วครับเมื่อคืนนี่ครับ ฮะ
ปลาชะลอน
โอ้ย มันไปเมื่อคืน มันคือประมาณจังซี่นี่ พอได้เห็นกินการ์ดใช่ไหม ถึงเมื่อใดนี่ ถึงเมื่อเที่ยงนี่บ่
มื้อเช้า
ถึงเมื่อเช้านี่ โอ้ย ไปเมื่อคืนนี่ย่างจนเหือหำจนออกบ่ถืกจักตัวฮะ
มัน หลังที่เฮาไปยำ
โอ้ย เสียดายเด้เนาะครับ พี่น้อง บัดสิว่าผัด มันถืกหลังที่ว่าบ่ไปยามครับ โอ้ย รุ่นเป็นรุ่นเมื่อคืนนี่ครับ มาถืกตอนเช้า ได้ตัวหนึ่งพี่น้อง
ปลาสลอน
เกลิง บาดนี้ก็ มื้อนี้ก็สิมีเมนู
เอาให้มันนั่น เอาให้มันแดงๆ เด้อ
เมนู
จีเด้อ
เออ
ให้มันแดงๆ จัง
เจ๊ตู้ข้าวเหนียวเหลือบ่
ข้าวเหนียวเหลือ
โอ้ รายการ รายการ ต้มยำหัวปลาช่อนได้ไหม บาดนี้ก็สิมีเมนูเด็ดเลยพี่น้อง หลังจากที่ว่าเมื่อวานนี่หัวปลาที่ว่าเพิ่นตัดหัวแล้วไปตากแดดมันนี่ก็ ป๋าอำนาจเพิ่นก็สิมีคิดเมนูพิเศษพิสดารอีกได้ครับ มีอยู่สองเมนูปลานะพี่น้อง
นี่นี่ไข่ปลา
ฮะ
พวงไข่เนี่ย
ไข่อะไรอีก ไข่ไก่
พวงไข่ปลา นี่สีเหลือง
พวงไข่ปลาพี่น้อง โอ้ นี่หัวปลาช่อน ปลาช่อนน้อย ปลาช่อนใหญ่ครับ แต่ว่าโตมันเพิ่นเอาไปย่างตากแดดมาแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นปลานี่กันครับ
นี่พวงไข่ ไข่เครื่องเทศ
สูตรเพิ่น สูตรใครก็สูตรใครสิครับ เปิดเผยบ่ได้สูตรพี่น้อง
นี่เครื่องเทศ เครื่องเทศ โอ้ ขาเหลือง
ต้มยำหัวปลาช่อน สูตรป๋าอำนาจ
โอ้ คือเราออกหลายช่องแล้ววะ คลิปค่าลิขสิทธิ์นี่
<laughs> บอกว่าเปิดช่องเจ้าของดู พอได้มีรายได้
อยู่นี่บ่ได้ค่าลิขสิทธิ์จักเทื่อเว้ย
ฮะ เออ
บอก มีกะเพราเปล่า
เอามาทำอะไรกะเพรา
มาใส่นี่
ฮะ
เออใส่ดับคาวตัวเนาะ
ว่าไป ใบกะเพรามาใส่ต้มปลาสินะ
อ๋อแล้วต้มไก่ก็ใส่ไหม
สูตรได้อีก
ได้กว่าขี้
สกลนครเขาไม่ได้ใส่ได้อันกะเพรา
ดู
มันสูตรสารคามนะพี่น้อง
ใส่พี่มาใส่พี่
มา
ขั้นตอนแรกก็ต้ม เครื่องเทศ มาใส่หมดเลย
ต้มน้ำ
เครื่องเทศ
ครึ่งหม้อครับพอประมาณครับแล้วนี่ก็ ใส่อย่างนี้นะเครื่องเทศอย่างนี้เนี่ย
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
แค่นี้ โอ้
ขามเปียกเลยขามม่วงที่เขาเอาลงมือไหน
บ่เห็นไหมล่ะ
มันอย่างนี้ซุบซิบซุบซิบอย่างนี้กันเนี่ย
เอางี้
มีอย่างมีพิรุธติมีพิรุธตินี่ มีพิรุธอีกแล้ว
ไม่เข้าใจมะขามเปียก
นาย ถ่ายได้ไหมเนี่ยถ่ายได้ไหม ถ่ายได้ไหมเนี่ย ถ่ายได้ไหม ไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่สงวนลิขสิทธิ์นะ
สงวนลิขสิทธิ์ไว้ดิ โอ้คือ
นี่
กับแกล้มเหล้าครับแม่นะกับแกล้มข้าวพี่น้องกับแกล้มข้าวเหนียวเหล้าขาวข้าวเหนียว <laughs> ค่ำมาแลงมาหนาวแก้หนาวจังหน่อยพี่น้อง ฟังนะพูดกำลังดังไฟอยู่ครับกระเลืองน้อยครับพี่น้อง มามามา มาเบิ่งมาเบิ่งโอ้
ปลาร้าปากแดงแล้ว
ฮะ
ใส่น้ำปลาร้าปากแดง
ใส่ปลาร้าปากแดงด้วย
อันนี้พริก
สงสัยอันเจ๊เก๋ถามหน่อยได้ไหมเนี่ยขออนุญาตถามหน่อยได้ไหม
ไม่ผมมาไก่เบียด
ถามหน่อยได้ไหมดิโคกนี่วันหนึ่งนี่ล้างกี่ครั้งนี่
เอากับวันละครั้งตัวเนาะ
คือตำแล้วก็ครั้งเดียวรวดเลยเหรอโอ้
นอกจากตำไทย
โอ้ เอ้า สูตรป๋าอำนาจใส่พริกตำด้วยผมโอ้ คือว่านะพี่น้องเนาะสูตรไผสูตรมันนะพี่น้องเนาะ
ต้องรับผิดชอบ
อร่อยอร่อย
เออ เอา
ไม่อร่อยให้เตะ
จัดไปจัดไปพี่น้อง
อันนี้ใส่พัดได้ป่ะ ใส่ไหม
ใส่
ที่มันยังไม่ได้ใส่
ผสมแม่มันผสม
มีการเลือกอีกมีการเลือกอีกมีการเลือกอีก
หวานดอกเอารส
โอ้ยมันจะเลี่ยน
ก็อย่าใส่หลาย
หึอะไรนะ
ว้า
อะไร
บ่ใส่หลาย
โอ้มีผู้ช่วยกุ๊กอีกต่างหากเลยผู้ช่วยกุ๊กผู้ช่วยกุ๊กมาแล้วครับผู้ช่วยกุ๊ก หน้าตาคุ้นๆผู้ช่วยกุ๊กคนนี้เนี่ยนะฮะ
เก็บค่าลิขสิทธิ์เนี่ยนี่เราจะดาราไปออกช่อง
เออเออ เสียลิขสิทธิ์
ทีละ3-4 หมื่นย้อนป้ามา
เอ้ย จับไอ้ไลฟ์สดเป็นสุภาพเนาะคนเบิ่งตัวไหนไม่แม่นหน่อยเนาะจับไลฟ์สดเป็นสุภาพมา โอ้
ไล่สามเทีย
พี่น้องผู้ใดนะครับ พี่น้องนี่ เบิ่ง
ใช่ไหมแม่
เบิ่งทางหลังนะครับ ปานสาวส่ำน้อยครับ ผู้ใดเนาะนี่ครับ นี่หน้าตาคุ้นๆ นะครับเนี่ย
เพิ่นถามอยู่
ผู้ใด
ไม่ว่าน้ำปลา
โอ้ เอาน้ำปลามา เจ้าของน้ำปลา ตาคนแบกกุ้ง อันนี้คือแจกคนละขวดละขวดหมดเลยครับ
ค่ะ
เอามาให้แม่ค้า
อันนี้สนับสนุนร้านเก๋สุปตา
โอ้ เฉพาะร้านเก๋สุปตา
ส้มตำเก๋สุปตา
สวัสดีครับ คุณนายอะไรนะ เอมี่เหรอ
คุณนายเอมี่
คุณนายเอมี่ โอ้ บ่ว่าสิจังได๋นะพี่น้อง แต่งก็แฮงงาม บ่แต่งก็งามครับนี่ครับนี่ กลางคืนนี่ไว้ เวลาไปงานนี่หลงนะครับ ลุงตู่ออกไปยืนเบิ่ง ได้ยินแต่เสียงย่างนำหาเสียงเลย โอ้ อยู่ไส อยู่ไส ป๊าด ไปเห็น
คนบ่หวานบ่
ไปเห็นตัวจริงนะ
คนดำไร
โอ้ งามคักพี่น้อง ได้มาข้างในแฟนคลับ FC เขาสงสัย
เลี้ยวเห็นบ่ได้
เขาสงสัยบ่
เลี้ยวเห็นเลย
ไปทำอะไรมาหรือเปล่า เขาถามบ่ FC เขาถามบ่
ไม่ค่ะ หน้าสดค่ะ หน้าไม่สั่น
ไม่ ช่วงที่ไปตามหมอลำอะนะ
ค่ะ
มี FC แฟนคลับเขาถามไหม
ว่า
คือหน้าตาคือทำอะไรมาคือสวยอย่างนี้เขาถามไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
อันนี้สดๆ เลยใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะ หน้าธรรมชาติ
โอ้ สวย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 
หน้าธรรมชาติ
สุดยอด สุดยอด
ไก่งามเพราะแต่ง
ไก่งามเพราะแต่ง วันนี้มากี่คนครับ วันนี้มาสามคนวันนี้
ทีมงานมาสาม
ทีมงาน โอ้ อันนี้น้องอะไรครับ น้องฟ้าใส
น้องแตงโม
น้องแตงโมวันนี้เหรอ
น้องฟ้าใส
แม่สิตะ
สวัสดีครับ น้องแตงโมสิตัง
คุณแม่สิตัง
คือว่าเอาอันนิลาซะไป เอานิลาซะไป
แม่สิตัง
นิลาเนาะ อันนี้ก็ทีมงานของ
น้องทราย
คุณนายเอมี่ครับ ครับผม ดังติดแล้วบ่เริ่ม
ยังไม่ได้อันนั้น
ติดแล้วบ่ ติดแล้ว สร้างสีสันเล็กๆ น้อยๆ ครับ ส่วนคุณแม่สุภาพก็คือเก่าละพี่น้อง เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็ต่อจากนี้ก็ให้แม่สุภาพจัดคลิปต่อครับ จี่ข้าวจี่ครับ ลุงตู่ก็สิเอาต้มหัวปลาค่อจักหน่อย
ข้าวจี่ค่ะ จี่ข้าวจี่กินกับไอ้นั่น กับปลาร้าบอง กำลังบอง เสร็จแล้ว
ครับผม มาตามมาพี่น้องมาเบิ่งครับจักหน่อยครับ สวัสดีครับป้าหน่อย ขายดีไหมวันนี้ ลุงตู่ไม่ได้อยู่เฝ้าร้านเลย
แม่อะไร แม่พุทธว่ะ น้องเก๋แม่พุทธเนาะ
เอาขอบคุณแม่พุทธหน่อย
20 แก้ว 200 แม่พุทธ
ขอบคุณแม่พุทธหลายๆ นะครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานขายของเนาะ ป้าหน่อยกับเจ๊สุภัตตาเนาะ สุดยอดเลยครับ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงครับ รวยแล้วก็ให้รวยอีกร้อยเท่าพันเท่าหมดเลยคุณแม่พุทธเด้อ เอามาดูปลาอำนาจนะครับ พวน พวน เฮ็ดหยังอีก ปุ๊บปุ๊บปักปักเนี่ย
ต้มยำหัวปลาช่อน
โอ้
ต้มยำหัวปลาช่อน
อ๋อ ใส่มะขามสด มะขามแม่นมะขามเปียกเด้อพี่น้อง
มะขามเปียกไม่ชอบ
ป๋า เพิ่นว่าน่ะ ให้น้ำเดือดสุดๆ ว่าซั่นนะ น้ำเดือดบ่สุด บ่เอาหัวปลาลงเด็ดขาดเพิ่นว่านะครับ ขนาดยังบ่ได้ครับพี่น้อง ให้มันเดือดแห้งกว่านี้อีกเพิ่นว่าครับ
พี่น้อง สูตรปลาต้องซิมก่อนเด้
ผู้ช่วยกุ๊กมาครับ ผู้ช่วยกุ๊ก โอ้ น้ำปลาเนี่ยสุดยอดนะนี่นะ พี่น้อง คนแบกกุ้งนี่สุดยอดเลยนะครับนี่ เอาไปใส่อันกินนี่ครับ ลุงตู่ก็ติดใจแล้วนะครับ
คนแบกกุ้ง
โอ้ สุดยอด สุดยอด
โอเค คนแบกกุ้ง อร่อยดี
โอ้ สูตรป๋าอำนาจคือจะปรุงเครื่องให้มัน
ต้องปรุงก่อนครับ
ให้มันนัวก่อน
เพราะว่าถ้าเราไปปรุงช่วงที่ปลามาลงเนี่ย มันจะคาว
โอ้
นี่น้ำเดือดแรงๆ เนี่ย ใส่เลย
เออ เออ เอา เอา
เอาทรงคือจังมือนะ
ไหน
โอ้ ต้มยำหัวปลาช่อนเด้อ
เอาทรงคือจังมือนะ
สูตรป๋าอำนาจ
อันหัวเขามาให้เห็นว่า
บัดนี้คือว่าเฮาบ่ต้องคนแม่นบ่
ห้ามคนนะครับ คน
ไม่คน
คาว ไม่เอา ต้องเหยาะๆ ไว้ พอแล้ว รอมันเดือด เดือดก็เปื่อยแล้วก็ชิมเลยทีนี้
แค่นี้
แค่นั้นแหละ
จบ
รอกินอย่างเดียว
อ้าว ไม่ได้ใส่ต้นหอมชีอะไรไม่ได้ใส่
นี่ไง ทีหลังไง ใส่ไปแล้ว
ใส่หน่อยใส่
เอาไอ้ตุ้ยมึงไม่ได้ยินข่าวว่าไอ้ตุ้ยไม่ได้ยินข่าวว่าบอกกะเพราด้วยเหรอ ฮะ เอากะเพราไหม
ค่ำมาแลงมาก็หาตัวอยู่ได้กินนะพี่น้องเอ้ย รสชาติครับ
ใส่กะเพราด้วยกันคาว
ทางคุณ ทางคุณ
มาข้องใจกับใบกะเพรานะ แก้คาวน่ะมันใช่อยู่บ่
ได้ อร่อย
สูตรไหนวะ
มันต้องใส่มัน
ต้ม
ไม่งั้นก็ใส่ผักอี
ต้มยำหัวปลาช่อนใส่อันนี้
ใส่กะเพรา แล้วนี่ทำอะไรเนี่ย หัวปลาเนี่ยมันจะคาว
อันนี้ก็เสียจังไดก่อน หมกเนาะ
ไม่รู้
หมกหม้อให้หน่อย หมกหม้อ
ทำไม่เป็นหรอก
หมกหม้อ หมกหม้อ
สุภัตตา
แล้วจะหมกหม้อนะ เอา
ไม่หมกปลา
โอ้ หอมนะพี่น้อง หอมเลย แต่ว่าเพิ่นว่าจะบ่ต้องคนมันหรอก ปล่อยให้มันเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
อร่อย
บาดนี้ก็สิได้ที่แล้วบัดนี้ครับ กะว่ามันสุกแล้วพี่น้อง กะว่ามันสุกได้ที่แล้วครับ อันนี้ยังบ่ได้คนเลยพี่น้อง ยังบ่ต้องคนนะครับ
ห้ามคน
ชิมเลยว่าซั่นนะ
น้ำขาวไปด้วย มันต้มอยู่นานเลย
เด้อ ต้มมันหยังวะเนี่ย ก็บ่ได้กินหยังเลย
ไม่คาวเลย
เออ ถ้าไม่เห็นปลานะไม่รู้ว่าต้มปลา ไม่ได้มีกลิ่นเลย
เอา มันคาว มันบ่คาวเลยนะ
ไม่คาวเลยเนาะ เออ สุดยอด สุดยอด
นัวไหม นัว
ขาดน้ำปลาร้าว่ะ
โอ้ย ไม่ต้องใส่หรอก
ปากแดงใส่นิดนึง อร่อยเลย เอาให้หน่อย เอาให้หน่อย นัวได้ดิ เอาให้หน่อย ไม่เอา ไม่เอา โปรโมทจะน้อยได้ไหมเนาะ
เอางี้
พรีเซนเตอร์ เอา
ไม่ต้องใส่ดีกว่า เพราะว่าเอามาขายดีกว่า ปกติจะใส่นะครับ แต่ตอนนี้มันเป็นต้มยำไง
ใส่ไม่ได้ใช่ไหมเอา
ไม่ใส่ดีกว่า
โอเค โอเค
เอาเกลือใช่ไหม หรือเอาน้ำปลา ปากแดงก็ได้นะครับ ถ้าคนชอบ มันจะเป็นแกงไง
เอาน้ำปลาก็ได้แล้ว
เออ
นิดนึง ใส่เยอะแล้วนะมันเค็ม โอเค พี่น้อง จดจ้านแล้ว จักนาทีเลย 12 นาทีเลย คราวเดียวเนี่ย ได้ที่แล้วพี่น้อง เอ้า
พอยัง
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
กลัวมันเค็ม แต่มันอร่อยแล้ว เปรี้ยวยัง เปรี้ยวแล้ว กำลังดี
แต่ว่าไม่ค่อยนัวเท่าไหร่หรอก ขาดผงชูรสแน่นอนเลย
โอ้
ป๋าอำนาจชิมดูหรือยังล่ะ ชิมดูให้ดูดิ
เฮ้ย มาชิมดิ
ป้าหน่อย ป้าหน่อย มาชิมให้หน่อย ป้าหน่อย
ไม่ใช่ ขาดนัวมันนะ เพิ่นจะ
มันขาดผงชูรส ป๋าอำนาจ การันตี
นี่แหละแซ่บแซ่บ
การันตี การันตี เจ๊สุภัตตา พอแล้ว พอแล้ว เอ้า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ เบิ่งแล้วมาแล้วก็ให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนครับพี่น้อง ร่ำรวยเด้อ ร่ำรวยตลอดปี โชคดีตลอดไป อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้ลุงตู่นะพี่น้อง ปู๊ ม่วนครับพี่น้อง เข้ามาแลงมาเนี่ย สวนเซฮาอยู่พี่น้อง พี่น้อง ย่างตำกัน ส้นซ้าย ส้นซ้ายอยู่นะ <laughs> จักอีหยังเป็นอีหยัง แม่สุภาพเฮ็ดอีหยังเอ๊ะ มันแม่สุภาพ
ไปสิตีไข่จี้เขา
อันนี้กันพ่อทางนี้ อ้าว โอเคครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
อุ่นหวานมาตี